SMG News
กลุ่มสยามกลการจัดแข่งขันกอล์ฟกระชับมิตรในงาน SMG RYDER CUP สองพันยี่สิบสาม ปีที่ สาม SMG Internal Communication Roadshow สองพันยี่สิบสาม ร่วมมอบความสุขพนักงาน NBMT โอกาสครบรอบ NBMT ยี่สิบสอง ปี เมื่อวันอาทิตย์ที่ สอง กรกฎาคม คุณประกาศสิทธิ์พรภากรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทสยามกลการจำกัด พร้อมด้วยคุณปนัยพรภากรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทสยามเอสเตทแอนด์โคจำกัด นำทีม SMG Manufacturing Club และทีม SMG Sales Club เปิดฉากดวลวงสวิงในงาน SMG RYDER CUP สองพันยี่สิบสาม ที่สนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับแบงคอก การแข่งขันกอล์ฟกระชับมิตรครั้งยิ่งใหญ่ของ Siam Motors Group จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ สาม ซึ่งในปีนี้มีกิจกรรมพิเศษ โดยการระดมทุนจากนักกอล์ฟชาว SMG Family เพื่อมอบทุนการศึกษาแก่บุตรหลานแคดดี้สนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับ ก่อนปิดท้ายด้วยงานเลี้ยงสังสรรค์และกิจกรรมมอบรางวัลให้แก่ทีมที่ชนะการแข่งขัน บรรยากาศก็เต็มไปด้วยรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ สร้างความสุขและความประทับใจให้ทีมงานและผู้เข้าร่วมตลอดทั้งงาน SMG Internal Communication Roadshow สองพันยี่สิบสาม โดยบริษัทสยามกลการจำกัด ขนขบวนสาระความรู้และความหรรษา SMG Internal Communication Roadshow สองพันยี่สิบสาม พร้อมขนรางวัลมากมายมาจับแจกมอบความสุขให้เพื่อนๆพนักงาน NBMT กัน ถึงที่เนื่องในโอกาสวันครบรอบ ยี่สิบสอง ปี วันก่อตั้งบริษัท เอ็น เอส เค Bearing Manufacturing ประเทศไทยจำกัด โดยภายในงานได้รับเกียรติจากคุณพอพลรุจนพิษ กรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็น เอส เค Bearing Manufacturing ประเทศไทยจำกัดนำทีมพนักงานคณะผู้บริหาร เข้าร่วมกิจกรรมในแต่ละบูธอย่างคับคั่ง เรียกว่าตลอดงานบรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนาน ได้รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ